แกะกล่องลองใช้ POCO M7 4G ครับ จอ 6.9 นิ้ว 144 Hz พร้อมแบตเตอรี่อึดถึง 7,000 มิลลิแอมป์นะครับ ชิปก็เป็นตัวแรงเลยครับ อย่างตัว Snapdragon 685 ก็ต้องบอกว่าผมไปเห็นสเปคนี้มาแล้วก็คิดว่าน่าสนใจนะครับ เลยซื้อมาลองใช้งานดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าการใช้งานโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกยังไงกับเจ้าตัวนี้บ้างนะครับ ก็อันดับแรกเลยครับ เรามาแกะกล่องกันเลย อันนี้ผมก็แกะไปแล้วแหละรอบนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้นะครับเขาก็มีแถมเคสเป็นสีนี้มาให้ด้วยนะครับ เป็นสีเทา แล้วก็ในส่วนของในกล่องก็จะมีตัวเครื่องแบบนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนตัวคู่มือนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะพบกับตัวอะแดปเตอร์นะครับ 33 วัตต์นะครับ เป็น fast charge แน่นอนนะตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของสายนะครับ ก็เป็นตัว Type A to Type C แบบนี้นะครับ มาให้ในกล่องด้วยครับในกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะถามว่าตัวเครื่องเนี่ยแกะจากกล่องมาเนี่ยก็แถมฟิล์มมาให้หรือเปล่า ตัวนี้เรียกว่าจะมีฟิล์มเคลือบใสๆบางๆมาให้นะครับ เป็นแค่เคลือบมาจากโรงงานเพื่อที่ว่าจะไม่ให้หน้าจอเป็นรอยแค่นั้นนะครับ ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าใช้งานจริงไม่ได้นะ ผมลองใช้งานดูแล้วนะครับ มันจะขาดเอานะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปก็เช่นเดียวกันนะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับ ก็ถ้าถามว่าใช้ตัวไหนดีนะครับ อันนี้ผมก็บอกต่อในฐานะที่ใช้งานแล้วกันนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อตัวนี้มาใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ถึง100นะ ผมก็ซื้อมา 2 อันเผื่อไว้ก่อนนะครับทำใจกับราคานะครับ ปรากฏว่าทำได้ดีเกินราคานะครับ ก็ใช้แค่อันเดียวก็อยู่เลยนะครับ ไม่ต้องซื้อถึง 2 อันนะครับ อันนี้ก็เป็นการบอกต่อแล้วกันนะครับ เผื่อใครคิดว่าเฮ้ยซื้อรุ่นนี้แน่ๆแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะซื้อฟิล์มจากไหนก็ลองดูตัวที่ผมแนะนำก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะแท็ก YouTube เพิ่มไว้นะครับ ก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ในเรื่องของตัวดีไซน์นะครับ ก็อันนี้ผมสั่งมาเป็นสีเทาแบบนี้เลย เป็นเทาสว่างๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มีเล่นลวดลายต่างๆนะครับ จะเป็นแบบช่องตารางสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีในส่วนตัวที่เป็นสีลวดลายนะครับที่ตัวขอบนะครับ ให้แบบมีลูกเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดูดีนะครับ ดูเรียบๆแบบนี้แหละนะครับ ดูเท่ ดูเขาเรียกว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับสำหรับตัวฝาหลังนะ ก็อันนี้ก็ชื่นชมนะครับ แล้วก็แน่นอนครับมาพร้อมกับกล้องนะครับแนวตั้งแบบนี้เลย 2 เลนส์นะครับ แต่ว่าเลนส์หลักนะครับมาพร้อมกับความละเอียดที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เขาเคลมว่ามาพร้อมกับพวกฟีเจอร์ AI ต่างๆด้วยนะครับ ส่วนตัวด้านบนนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ จะพบกับพวกเสาสัญญาณต่างๆนะครับ แล้วก็บริเวณด้านซ้ายก็จะมีในส่วนตัวช่องใส่ซิมใส่ micro SD card ต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างมีลำโพงมาให้นะครับ Type C รวมถึงไมค์ด้านขวาก็จะมีในส่วนตัวปุ่ม power นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้เป็นสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ หรือว่า volume นะครับ ก็อยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับผมงานประกอบก็ ดูแน่นนะ แล้วก็เขาเคลมว่ามาพร้อมกับมาตรฐานนะครับ IP54 นะครับ ก็คือรองรับกันน้ำเบื้องต้นนะครับ พวกแบบมือเปียกอะไรเงี้ยก็ยังสามารถใช้งานได้ อันนี้เขาเคลมมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจออย่างที่บอกครับ 6.9 นิ้วนะครับ ในเรื่องของตัวความละเอียดนะครับ เป็น Full HD Plus นะครับ ก็ดูดีนะครับ แล้วก็ refresh rate สูงสุดอย่างที่บอกครับ 144 Hz นะครับ สีสันโดยรวมผมว่าดูดีนะครับ แล้วก็สามารถดู YouTube ได้สูงสุดที่ 1080p นะครับประมาณนี้เลยนี่ฮะในเรื่องของสีสันก็สวยใช้ได้นะครับ ประมาณนี้เลย ก็เรียกว่าสีของเขาเนี่ยไม่ได้ออกเป็นโทนเหลืองนะก็ใครที่เคยใช้ POCO รุ่นที่ราคาถูกกว่านี้อย่างตัว C71 เนี่ยบอกได้เลยว่าสีมันจะออกเหลืองกว่านี้นะครับสีโทนของเขาเนี่ยจะเหลืองกว่านี้นะครับถามว่าเฮ้ยคุณไปปรับในเรื่องของตัวถนอมสายตาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ standard เลยแล้วก็โทนสีเนี่ยผมพยายามปรับให้มันขาวแล้วมันก็ยังออกเหลืองๆนิดนึงนิดเดียวนะครับไม่เยอะแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าในเรื่องของสีสันเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับก็แน่นอนแหละราคามันต่างกันตั้ง 1,500 เนาะนะครับมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของสีก็แสดงออกมาได้ดีนะครับสมกับราคาก็น่าใช้นะครับในเรื่องของตัวจอผมให้อยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับในงบประมาณที่ 3,500 นะผมลองใช้งานมาหลายรูปแบบแล้วก็ถือว่าน่าสนใจนะครับส่วนการใช้งานกลางแจ้งนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอใช้ได้ดีนะครับก็ไม่ได้สู้แสงแดดเยอะมากนะครับแต่ว่าการใช้งานจริงนะครับอยู่ในที่ร่มแต่ว่าเป็นสภาพแวดล้อมแบบกลางแจ้งนะครับก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเท่าที่ผมได้ลอง test ไปแล้วนะครับก็การอ่านการอะไรต่างๆก็ยังถือว่าทำได้สมราคานะครับในเรื่องของตัวกล้องนะครับรุ่นนี้นะครับกล้องหลังก็อย่างที่บอกครับมาพร้อมกับความละเอียดที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับอันนี้คือกล้องหลักนะก็โดยรวมๆแล้วผมว่าก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับนี่ฮะลองถ่ายอย่างตัวเนี้ยตัวกล่องนะครับตัวหนังสือเล็กๆอย่างนี้ก็อ่านได้สบายๆนะครับแล้วก็โทนสีก็ไม่แย่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของตัวกล้องเดี๋ยวเราไปดูไฟล์ตัวอย่างกันเลยครับ
และส่วนนี้ก็คือภาพนะครับจากตัวกล้องหลังของ POCO M7 นะครับความละเอียด 1080p 30 เฟรมนะครับแล้วก็ไม่ได้มีในเรื่องของการสั่นนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมถือ 2 มือนะ เสียงภาพเป็นยังไงนะครับก็ลองรับชมรับฟังกันดูนะครับและส่วนนี้ก็คือภาพนะครับแล้วก็เสียงจากตัวกล้องหน้านะที่ความละเอียด 1080p กับอีก 30 เฟรมครับก็จะได้ประมาณนี้เลยโอเคกันหรือเปล่านะครับก็ลองรับชมรับฟังกันดูนะครับ
และสำหรับในเรื่องของตัวสเปคและประสิทธิภาพนะครับตัวนี้อย่างที่บอกครับมาพร้อมกับ Snapdragon 685 นะครับกับ GPU Adreno 610 นะครับคะแนน AnTuTu ครับเท่าที่ผมได้ลอง test มานะครับก็อยู่ที่แถวๆประมาณสัก 509,000 นะครับก็ต้องบอกว่าสูงประมาณนึงเลยทีเดียว อย่างตัวนี้ผมไปซื้อมาเป็นตัว RAM 8 นะครับจริงๆแล้วเขาจะเริ่มที่ตัว RAM 6GB ROM เนี่ยได้เป็น 128GB ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่ครับอย่างที่บอกครับ 7,000 มิลลิแอมนะครับแล้วก็ในส่วนของ OS รุ่นนี้มาพร้อมกับ HyperOS นะครับที่รันบน Android 15 นะครับส่วนการทดสอบการเล่นเกมนะครับก็อย่าง ROV นะครับ PUBG Mobile นะครับหรือว่าเกมทั่วๆไปที่ไม่ได้กินสเปคอะไรเยอะอย่าง Call of Duty Mobile เนี่ยก็เรียกว่าเล่นได้แบบชิลๆนะครับ frame rate นิ่งๆนะครับก็ความร้อนก็ถือว่าคุมได้ดีนะครับก็เรียกว่าสบายๆกับเกมประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเกมหนักๆครับอย่างพวก Genshin Impact นะครับก็แน่นอนว่าต้องลดกราฟิกลงนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้เลยนะครับปรับสัก30 เฟรมกราฟิกต่ำๆนะครับก็พอเล่นได้นะครับเช่นเดียวกันครับกับตัว Racing Master ครับเกมใหม่ๆแบบนี้นะครับก็ยังสามารถเล่นได้อยู่เช่นเดียวกันครับแต่ว่าต้องปรับภาพต่ำสุดนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยแอบมีการกระตุกให้เห็นค่อนข้างบ่อยนะครับก็ถ้าถามว่าแนะนำไหมก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดถามว่าเล่นได้ไหม มันก็ยังพอเล่นได้แหละนะครับไม่ถึงกับเล่นไม่ได้นะสำหรับตัว Racing Master ครับแล้วก็ในส่วนของเกมสุดท้ายอย่าง Delta Force อันนี้ก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับก็ปรับภาพต่ำนะครับก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับแล้วก็แน่นอนครับเขามีในส่วนตัวฟีเจอร์นะครับสำหรับเกมอย่างตัวเกม Turbo เนี่ยเท่าที่ผมได้ลอง test ถามว่ามันช่วยได้เยอะไหมถ้าตอบตามความรู้สึกนะครับไม่ได้อิงตัวเลขก็บอกได้เลยว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างกันมากนะไม่ค่อยต่างกับไม่เปิดเท่าไหร่นะครับสำหรับเกม Turbo นะครับทั้งในเรื่องของตัว feeling การ touch นะครับแล้วก็ในเรื่องของ frame rate นะครับแต่ว่าในส่วนของฟีเจอร์เนี่ยเขาแสดงให้เห็นนะครับว่า frame rate เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับฟีเจอร์อย่างเกม Turbo นะครับอันนี้ก็คือเขาช่วยในเรื่องของการเพิ่ม frame rate นะครับแต่ถ้าเกิดถามผมนะครับว่าเปิดกับปิดต่างกันไหมส่วนตัวผมมองว่าไม่ต่างกันนะครับหรือใครใช้งานอยู่แล้วเฮ้ยรู้สึกว่ามันต่างกันนะครับ feeling การ touch ดีขึ้น frame rate ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดรบกวนมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของลำโพงนะครับถามว่าโอเคแค่ไหนนะครับก็ผมมองว่าใช้ได้นะลำโพงอยู่ด้านล่างและตัวนี้นะครับไม่ได้อยู่ด้านบนเหมือนPoco C71 ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับอันนั้นอยู่ในระดับเริ่มต้นเลยนะเน้นใช้งานระดับเริ่มต้นนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมว่าโอเคนะครับกับลำโพงด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มได้สูงสุดครับถึง 200% นะครับ ประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละนะครับใช้งานทั่วไปแล้วก็ตอบโจทย์ด้านความบันเทิงได้อย่างสมราคาแล้วนะครับผมว่านะคุณได้ลำโพงระดับนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเล่นเกมผม test ไปแล้วก็อยู่ในระดับที่ก็ดีอยู่นะครับดีอยู่แน่นอนแหละว่ามันไม่ดีถึงขนาดขั้นสตูดิโอหรอกนะครับแต่ว่าสามารถใช้งานจริงได้สมราคานะครับแต่ก็แน่นอนนะครับใครเล่นเกมจริงๆนะครับโดยเฉพาะเกม FPS ไปหูฟังเถอะนะครับผมทีนี้ภาครับสัญญาณ Wi-Fi ครับตัวนี้ก็สามารถทำดาวน์โหลดเนี่ยได้ที่300เมกะบิตนะครับแล้วก็อัปโหลดได้ที่ประมาณสัก300เช่นเดียวกันนะครับก็อันนี้คือเฉลี่ยนะครับได้ประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าทำได้สมราคานะครับก็พอๆกันกับตัว Poco C71 เลยส่วน GPS นะครับผม test กับตัวแอปอย่าง GPS Test นะครับตัวนี้ถามว่ามันอยู่ในระดับไหนผมก็มองว่ามันอยู่ในระดับที่พอใช้ได้นะครับสำหรับตัว GPS นะที่นี่ส่งตัวแบตเตอรี่นะครับถ้าถามว่าอึดไหมนะครับก็ 7,000 มิลลิแอมป์ของเขาอึดจริงหรือเปล่าก็เท่าที่ผมได้ทดสอบครับอย่างการเปิดดู YouTube 720p 30 นาทีเนี่ยแบตเตอรี่นะครับลดลงไปแค่ 4% อันนี้ก็ถือว่าอึดมากๆนะครับและก็ในส่วนของการทดสอบยาวครับที่ 8 ชั่วโมงนะครับจากแบตเตอรี่ 100% ครับเหลือให้เราใช้อีกที่ประมาณสัก 42% กับการใช้งานต่อเนื่องที่ 8 ชั่วโมงอันนี้บอกได้เลยว่าโคตรอึดนะครับก็ถือว่าอึดมากๆใครที่เป็นสายใช้งานแบบระยะยาวๆนะครับใช้งานทีหนึ่งคือนานเลยฮะก็เรียกว่าเอาอยู่นะครับตลอดทั้งวันเลยนี่คือไม่ใช่แค่เอาอยู่แค่การ standby ใช้งานทั่วไปนะครับการใช้งานหนักๆอย่างการดูวิดีโอนะครับเปิด brightness สูงๆอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าใช้งานได้อย่างยาวนานแน่นอนครับทีนี้สรุปเลยนะครับว่าเจ้าตัว POCO M7 รุ่นนี้เหมาะกับใครนะครับแน่นอนแหละครับว่าใครที่กำลังมองหามือถือแบตเตอรี่อึดๆในเรทราคาแค่นี้เนี่ยผมว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับแล้วก็ในส่วนของจอก็บอกได้เลยว่าทำได้ดีใครที่เน้นความบันเทิงนะครับเน้นเล่นเกมทั่วๆไป นะครับเกมที่ไม่ได้หนักมาก PUBG Mobile ROV Free Fire นะครับหรือว่าเป็นเกมที่ไม่ได้กินกราฟิกอะไรเยอะรุ่นนี้น่าสนใจมากนะครับรวมถึงเกมใหม่ๆนะครับที่อาจจะกินกราฟิกหน่อยแต่ว่าอาจจะปรับได้ไม่สูงเนี่ยก็เล่นได้เช่นเดียวกันอย่างตัว Delta Force อย่างเงี้ยตัวนี้ก็เล่นได้นะครับงานประกอบก็ถือว่าแน่นดูดีนะครับใครที่ชอบมือถือแบบสไตล์เรียบๆนะครับงานประกอบดูดีผมว่ารุ่นนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็แน่นอนตัวนี้กล้องถามว่ามันโอเคไหมนะครับโดยรวมๆกล้องเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับก็ไม่ได้แย่นะครับก็เรียกว่า50ล้านพิกเซลของเขาก็ถือว่าทำได้ดีแต่ถามว่ามัน work มากขนาดไหนแน่นอนว่ามันคงไม่ได้แบบฟรุ้งฟริ้งอะไรขนาดนั้นนะครับก็ยังถือว่าทำได้ดีอยู่ในงบประมาณแค่นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็เรียกว่าใช้งานได้หลากหลายนะครับกล้องพอใช้ได้นะครับแบตเตอรี่อึดนะครับสเปคก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับราคาดีนะครับแล้วก็ได้หน้าจอใหญ่นะครับใครที่เน้นอะไรประมาณนี้ผมว่ารุ่นนี้น่าสนใจนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากซื้อตามก็สามารถไปซื้อที่แท็กของ YouTube กันได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับแกะกล่องลองใช้เจ้า POCO M7 นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อการเลือกซื้อก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับส่วนคลิปต่อไปครับผมจะมีอะไรมานำเสนอกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับใครมีคำถามเพิ่มเติมอย่าลืมครับคอมเมนต์ด้านล่างบอกกันได้นะครับส่วนคลิปนี้ทางผมแจ็ค S-DIMENSION ก็คงมีแค่นี้แล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ